สำหรับการจัดงานครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะ ได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับโดยที่เมนหลักก็คือทางด้านของ AI และก็การที่จะนำ AI ไป apply ใช้นะครับต่างๆรวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับทางไซเบอร์หรือ Cyber Security ครับซึ่งในงานนี้นะครับได้รับความกรุณาจากทาง IEEE แล้วก็ ทางจากท่าน วิทยากรนะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับทั้งสองด้านนี้นะครับมาให้ความรู้นะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันนะครับกับนักวิชาการนักวิจัยนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับการพัฒนาประเทศทางด้านนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
มหาลัย ราชมงคลธัญบุรีของเราเนี่ยจะมีวิสัยทัศน์ที่จะมุ่งไปสู่ Digital Innovative University ซึ่งหมายความว่าเราจะเน้นที่ AI เน้นเรื่อง Big Data ภายใต้ฐานของ Cyber Security เป็นเรื่องสำคัญดังนั้นงานวันนี้ที่จัดเนี่ยเราก็จะเน้น ทางด้าน AI ทางด้าน Cyber Security Big Data ซึ่งก็จะมีนักวิชาการ ส่ง paper นะมากกว่า 200 paper จาก 15 ประเทศ ซึ่งก็จะอยู่ใน area ตรงนี้ เพื่อจะได้ให้นักวิชาการนั้นได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนางานวิจัยใหม่ๆและสร้างนวัตกรรมร่วมกันซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วน